กรมควบคุมโรคย้ำความมั่นใจเทศกาลหยุดยาวช่วงปีใหม่ยังเดินทางท่องเที่ยวได้แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดใส่หน้ากากเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือให้เป็นนิสัยและสแกนแอปไทยชนะช่วยลดเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า ได้เตือนพวกชอบปีนป่ายท้าลมหนาวถ่ายเซลฟี่ตามภูเขาสูงหรือหน้าผาระวังพลัดตกอันตรายถึงชีวิตควรสังเกตป้ายเตือนและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดพร้อมเน้นย้ำสโลแกนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลดื่มไม่ขับขับไม่ดื่มเตือนสตินักดื่มป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับกรมควบคุมโรคโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า
ตอนนี้ทั่วโลกผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะรอบบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา มาเลเซียหรืออื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงที่ผู้ติดเชื้อจะมีโอกาสเข้ามาสู่ประเทศไทย รวมทั้งเรามีพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องกลับมาประเทศไทย ก็จะเห็นว่าผู้ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยไม่ว่าช่องทางบกเรืออากาศ เราก็พบผู้ติดเชื้อ ซึ่งมาตรการของเราก็คือการกักตัวอยู่ในสถานกักกันโรค ก็ทำให้เราพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราพบผู้ติดเชื้อในประเทศไทยจะเป็นผู้ติดเชื้อที่มาจากประเทศต่างประเทศและอยู่ในสถานกักกันโรค แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็มีโอกาสที่เราจะพบผู้ติดเชื้อในประเทศประปราย อย่างที่เหตุการณ์ที่แม่สอดหรือที่แม่สาย แล้วก็ล่าสุดที่สมุทรสาคร เพราะฉะนั้นมาตรการตอนนี้ก็คือการตรวจหาผู้ติดเชื้อในประเทศให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ควบคุมโรคให้อยู่ในวงจำกัดไม่แพร่กระจายออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้นความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมีความสำคัญมากที่จะบูรณาการสั่งการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด รวมถึงมาตรการการป้องกันของพี่น้องประชาชน ก็มีเหตุการณ์พิสูจน์มาหลายครั้งนะครับว่าการใส่หน้ากากอนามัยมากที่สุดหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีจะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อได้เป็นอย่างดี รวมทั้งการล้างมือของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นล้างมือด้วยน้ำหรือสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลเวลาท่านไปสัมผัสในสิ่งของสาธารณะ หรือก่อนที่จะขยี้ตาเอาของเข้าปากอย่างนี้เป็นต้น รวมทั้งการเว้นระยะห่างและที่สำคัญซึ่งตอนนี้ทำกันน้อยมากนะครับก็คือการสแกนไทยชนะก็ยังเป็นมาตรการสำคัญที่จะต้องขอความร่วมมือให้ทุกคนร่วมกันดำเนินการ ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่เทศกาลปีใหม่ก็เป็นเทศกาลแห่งความสุขหลายคนก็ไปท่องเที่ยวก็เราพบเหตุการณ์หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยวที่เจอบ่อยขึ้นระยะหลังก็คือท่านที่ไปเที่ยวตามป่าตามเขาหรือตามภูที่มีทิวทัศน์สวยงามส่วนใหญ่ก็จะนิยมเซลฟี่หรือถ่ายรูปก็เอาพอประมาณนะครับถ้ารูปสวยน้อยลงนิดนึงแต่ปลอดภัยขึ้นก็น่าจะดีกว่าเพราะเราก็จะเจอเหตุการณ์ที่บางทีถ่ายเซลฟี่แล้วลืมตัวตกหน้าผาเสียชีวิตก็หลายรายอันนั้นก็คงย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันไหนไม่ปลอดภัยก็อย่าอย่าฝืนกระทำอันที่สองการเดินทางอย่างที่ทราบว่าพอคุณเดินทางเยอะๆช่วงปีใหม่ก็จะเกิดอุบัติเหตุทางจราจรได้ปีนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เน้นย้ำสโลแกนดื่มไม่ขับขับไม่ดื่มไม่ใช่เมาแล้วขับแล้วนะครับดื่มก็ต้องไม่ขับเลยนะครับเพราะเราพบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณหนึ่งในสามมีสาเหตุเกี่ยวเนื่องมาจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างนี้เป็นต้นก็คงเน้นย้ำตรงจุดนั้นเพิ่มเติมครับผม